ขณะนี้เป็นเวลา5 ทุ่มครับ น้องนายก็ยังไม่หลับไม่นอน
บรรยากาศการไว้อาลัยที่เกิดขึ้นที่ King Power Stadium
ฝอยกับคุณแม่อยู่ครับ
ทั้งสนามลุกขึ้นยืนนะครับเพื่อเป็นเกียรติ
เมื่อกี้ก็ฝอยกับคุณพ่อครับ
วิชัย ครับนั่นคือแมตช์แรกนะครับในบ้านที่
ใช่ไหมลูก
King Power นะครับหลังจากที่
ฮะ
คุณวิชัยได้เสียชีวิตไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ
นี่แม่ถ่ายวิดีโอไว้เป็นหลักฐานเลยนะ
ใช้เป็นอุปกรณ์นะครับในการไว้อาลัยครั้งนี้คุณพิธีกรแล้วก็มี
ฝอย น้ำลายเต็มไปหมดเลย
เกี่ยวข้องกับเลสเตอร์มากมายที่มาสนามแห่งนี้นะครับ มีอดีตผู้จัดการทีมหลายต่อหลายคนนะครับ
หืม
ตั้งแต่จริงๆมาร์ตินโอเนียลก็มาคลอดิโอ
หืม
ราเนรี่หรือว่าเกรกเชกสเปียร์
หนูจะเก่งอะไรอย่างเบอร์นั้นลูก
นักเตะเก่าๆอย่างโรเบิร์ตฮูธที่เราเห็นในสนาม ครับชาสคูดามอร์ด้วยนะครับประธานพรีเมียร์ลีกครับ
ชอบ
ฟุตบอลแล้วก็โคลดบูเอล
ฝอย
กุนซือของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์นะครับจากสนามเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนครับเกมที่เริ่มต้นในครึ่งแรกเลสเตอร์ซิตี้กับเบิร์นลีย์เป็นยังไงบ้างไปติดตามกันเลยครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็บอกหวยได้แล้วใช่ไหม ฮะลูก อีกหน่อยก็บอกหวยแล้วใช่ไหม หืม
ก่อนเกมก็มีการไว้อาลัยนะครับ
อืม
คุณนายวัฒน์และคุณอภิเชษฐ์นะครับสองพี่น้องตระกูลศรีวัฒนประภาครับ
พอ พอ
เห็นได้ชัดว่าการเดินทางไกล
น้องนาย
เมืองไทยก็ยังไม่ได้ส่งผลใดๆครับแล้วดู ลงไปสนามด้วยความมุ่งมั่นด้วยซ้ำ ตลอดสัปดาห์นี้ปูแอลบอกได้แต่ซ้อมเบาๆระหว่างฤดูกาล
ใช่ โอ้โห
ก็อาจจะมีผลนิดหน่อยแต่ว่า
โอ้โห
ก็ยังเหนือกว่า
เต็มหน้าเลย
เกรกเชกสเปียร์ที่ทำให้เลสเตอร์ไม่ตกชั้นนะครับ มีไนเจลเพียร์สันด้วย
นอนได้แล้วนะครับคนเก่งนะครับ
ครับอดีตกุนซือของอังกฤษเลยครับ
เดี๋ยวแท็บนมแม่แล้วก็นอนนะลูก
มาอยู่ในสนาม แล้วนี่น่าจะได้ประตูว่าไม่ลูกยิงของเจมี่วาร์ดี้ครับแต่ว่าแมตต์โรตันไปเซฟได้ เกมดีกว่าครับจะเลยยิงสร้างโอกาสมากกว่าเยอะครับ
บายบา ย
เล่น